ขอบคุณเครดิตผู้แปล ไม่รู้อะก็อยากแปล
ลัทธิสีแดง สำนักงานใหญ่ ห้องพิธีกรรมลับ ไวท์ เป็นไปได้ยังไง เกิดอะไรขึ้น คุณหญิงเมอร์ฟี่ เกิดอะไรขึ้นครับ ทำไมห้องทำพิธีลับทั้งหมดถูกทำลาย นายหญิงเมอร์ฟี่ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ นายหญิงเมอร์ฟี่ ฉันไม่เป็นไร ฉันยังมีชีวิตอยู่ เกิดอะไรขึ้น ทำไมอีเทอร์ถึงหลุดการควบคุมแล้วระเบิดล่ะ ฉันไม่คิดว่าแรงสะท้อนจากการขัดจังหวะของคาถาจะรุนแรงได้ขนาดนี้ มันผิดพลาดตรงไหนกัน โลงศพแห่งการหลับใหลชั่วนิรันดร์เป็นเครื่องมือเวทที่มีพลังเหนือจินตนาการในการชุบชีวิตคนตาย นั่นคือเหตุผลที่ทำให้มันเป็นเครื่องมือเวทที่อันตรายและต้องห้าม หากเราใช้โลงศพของท่านนำชาวลูกศิษย์อันเป็นที่รักของไว้กลับมา และเปลี่ยนเขาให้เป็นหุ่นเชิดของเรา เพื่อที่เราจะได้เข้าใกล้ไว้ได้ง่ายขึ้น ดูเหมือนว่าคุณจะรู้มามากเกี่ยวกับเครื่องมือเวทที่เป็นสัญลักษณ์ของฉัน ฉันควรจะแปลกใจใช่ไหม ยังไงก็ตาม อาจารย์ที่มีชื่อเสียงและสร้างลูกศิษย์ที่ดีออกมา ศิษย์คนที่สองของหน้ากากดำไร้หน้า คุณหยวน คุณชมฉันมากไปแล้ว นายหญิงเมอร์ฟี่ พีแคน และผมก็ไม่ได้มาเป็นลูกศิษย์ของเขาอีกแล้ว ตอนนี้ถ้าท่านเห็นด้วยกับแผนของผม โปรดให้ความปลอดภัยแก่คนของผมด้วย ฉันคิดว่านายกำลังเข้าใจอะไรผิดนะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นพรรคเล่นพวกของไว้กับลูกศิษย์คนแรกของเขา หรือนายที่ฆ่าชาวด้วยความหลงตัวเอง และความริษยาและหนีไป มันเป็นเรื่องระหว่างนายกับไว้ สิ่งนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลย ถ้าเป็นอย่างนั้นทำไมฉันต้องไปสร้างศัตรูกับนักเวททมิฬทำลายล้างล่ะ ดูเหมือนว่าครั้งนี้ฉันจะเจอคนที่เหมาะสมแล้ว เท่าที่ฉันรู้ การฟักไข่ของกระจกวิเศษจะกินพลังชีวิตอย่างมาก แม้ว่าไว้จะเป็นจอมเวททมิฬทำลายล้าง แต่เขาก็พ่ายแพ้ให้กับโจเซฟ และยังมีชาวที่เป็นจุดอ่อนของเขาด้วย ถ้าแผนนี้สำเร็จ พลังชีวิตของเขาจะไม่เหมาะสำหรับการฟักไข่อีก เขาพูดถูก พลังชีวิตของนักเวททมิฬทำลายล้างจะหายากและเป็นประโยชน์อย่างมาก นอกจากนี้ไว้ยังซ่อนตัวอยู่หลังจากการพ่ายแพ้ของการต่อสู้ที่ทำให้เขาเกือบตาย แม้แต่คนโง่ก็รู้ว่าพลังของเขาเกือบถึงระดับสูงสุดแล้ว นี่เป็นโอกาสที่หายากจริงๆ น่าสนใจมาก ในกรณีนี้ฉันจะช่วยนาย และรับรองว่าแผนนี้จะสำเร็จอย่างแน่นอน ใช่แล้ว แผนนี้กำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น จนถึงตอนนี้แม้ว่าพลังของไว้จะแข็งแกร่งมากกว่าเดิมก็ตาม เขาออกไปแค่ครึ่งชั่วโมง แต่กลับมาฆ่าชาว ซึ่งเขาปฏิบัติเหมือนกับลูกชายแท้ๆของเขาอย่างไม่ลังเล เกิดอะไรขึ้นในครึ่งชั่วโมงนั้นกัน โถ่เว้ย ฉันต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น โลงศพแห่งการหลับใหลชั่วนิรันดร์ คำสอนลับ ฟื้นฟูเลือด ไอ้เลวนั่นทำให้ฉันต้องเสียส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณฉันไป แกจะต้องชดใช้สำหรับสิ่งที่แกทำไว้ ไว้ ท่านหญิงเมอร์ฟี่ หัวหน้าหมาป่าขาว ฮีลิกมาขอพบท่านครับ เขาต้องการอะไร บอกเขาว่าเขาอารมณ์ไม่ดีและเดินออกไป เขาบอกว่าเขารู้ว่าทำไมท่านถึงล้มเหลว ให้เขาเข้ามา รับทราบครับ เลดี้เมอร์ฟี่ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้พบคุณในที่สุด ผมมาขอเข้าพบหลายครั้ง แต่กลับไม่ได้ผล ผมดีใจมาก ในที่สุดความปรารถนาของผมก็เป็นจริง ฮีลิก ไม่ต้องมากพิธี บอกฉันมาว่าอะไรทำให้นายมั่นใจที่ทำให้นายรู้ว่าทำไมฉันถึงล้มเหลว แล้วก็บอกฉันทีว่าทำไมนายถึงรีบออกจากพื้นที่ของนักล่า ก่อนที่สิ่งต่างๆจะผิดพลาด ถ้ามันไม่น่าเชื่อถือ มันจะทำให้ฉันคิดว่านายเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุที่ทำให้ฉันล้มเหลว แม้แต่คำพูดของเธอก็ยังทำให้รู้สึกถึงแรงกดดัน นี่คือระดับทำลายล้าง ยกโทษให้ด้วย แต่เหตุผลที่ทำให้คุณล้มเหลวคือคุณ ฉันเหรอ ยังจำได้ไหม แน่นอน ฉันจำได้ ร่างของจอห์นถูกปรสิตในโลกแห่งความฝันยึดครอง เท่าที่ฉันรู้ มันแข็งแกร่งกว่าระดับหวาดกลัว แต่มีอายุขัยที่สั้น นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่คิดว่ามันเป็นภัยคุกคามต่อฉัน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงให้หยุดการตรวจสอบร้านหนังสือ และมุ่งเน้นไปความพยายามทั้งหมดของคุณ ไปที่คำสั่งของการฟักไข่กระจกวิเศษ แต่คุณรู้อะไรไหม ครึ่งชั่วโมงที่แล้ว ไว้อยู่ในร้านหนังสือน่ะ นายหมายถึง ใช่ มันเป็นอย่างที่คุณสงสัย อะไรทำให้ไว้เปลี่ยนใจกระทันหัน และในที่สุดแผนของคุณก็ล้มเหลว ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเจ้าของร้านหนังสือนั่น วันนี้ไม่มีลูกค้าเลย เป็นความเงียบสงบที่หาได้ยาก ฉันควรจะทบทวนพื้นฐานบางอย่าง หรือวิเคราะห์ความฝันนั้นในตอนนี้ หืม เกิดอะไรขึ้น ไม่ไม่นานมานี้ ทำไมดูเหมือนลูกค้าจะมาทีละคน ฉันยุ่งมากจนไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือเลย ฉันแค่ปฏิเสธไม่ได้ มาต่อไวๆนะเจ้าปัญหา ยินดีต้อนรับ คุณมาที่นี่เพื่อยืมอ่านหรือซื้อหนังสือใช่ไหมครับ หากคุณมีคำถามใดๆ อย่าลังเลโปรดถามผมมาได้เลย ถามอะไรก็ได้เหรอ แน่นอน ตราบเท่าที่มันเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ ลูกค้าคนนี้งดงามมากจริงๆ ไม่ว่าคุณจะมองดูท่าทางของเธอยังไง เธอเป็นเหมือนเอลฟ์ป่าที่สมบูรณ์แบบ มันจะเป็นคอสเพลย์มืออาชีพในตำนาน น่าคิดถึงจริงๆ บนโลกใบนี้ เนื่องจากกระแสอนิเมะภาพยนตร์ วิดีโอเกม และทรัพย์สินทางวัฒนธรรมมีหลากหลาย คุณสามารถพูดได้ว่าอุตสาหกรรมคอสเพลย์ได้รับการพัฒนาเป็นอย่างมาก ฉันไม่คิดว่าฉันจะเห็นนักคอสเพลย์มืออาชีพแบบนี้ที่โนคิน ฉันยังคิดว่าเธอเป็นเอลฟ์จริงๆซะอีก ความรู้สึกโรแมนติกของเอลฟ์ ผมบลอนด์สีทองแสนสวย ที่เข้ามาในร้านหนังสือโทรมๆ ท่ามกลางสายฝน ผู้หญิงคนนี้เข้าใจแล้ว ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเอลฟ์จะมาอยู่ในซอยของฉัน ไม่น่าแปลกใจที่จิตใต้สำนึกของฉันทำให้ซิลเวอร์เป็นเอลฟ์ในความฝัน ใช่ หูยาวๆนั่น เหมือนของจริงมาก ฉันมีความสุขที่ได้เห็นมัน ดีจัง เขาคือเจ้าของร้านหนังสือ ผู้รอบรู้หรือเปล่า ดูเหมือนเขาจะไม่แปลกใจเลย เขาแกล้งทำเป็นว่าเขารู้ว่าฉันกำลังมา ยังไง คุณคิดว่าจะใจเย็นหรือตกใจ แต่การแสดงออกของเขาคือความตื่นเต้น ความชื่นชม ความคิดถึง และความแน่นอน ความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่มีเพียงสายพันธุ์ที่มีอายุยืนยาวเท่านั้นถึงจะมี ทำไมมนุษย์ถึงมองเอลฟ์แบบนี้กัน ยังไงก็ตาม ฉันควรใช้สัมผัสมานาให้กับทางร้านก่อน บางทีชายหนุ่มคนนี้อาจจะไม่ธรรมดาอย่างที่เห็น เดี๋ยวนะ ความรู้สึกแบบนี้ไม่ต้องสงสัยเลย เจ้าของร้านหนังสือนี้มีฟันสี่สิบซี่ มันไม่ใช่เงื่อนไขหรือของปลอม มันขัดกับร่างกายมนุษย์ทั่วไปโดยสิ้นเชิง เขาไม่ใช่มนุษย์ เขาเป็นสิ่งที่แม้แต่ฉันก็ยังไม่สามารถสรุปได้ คุณบอกว่าถ้ามันอยู่ในขอบเขตของธุรกิจ ถ้าเขารอบรู้และมีอำนาจทุกอย่างจริงๆ บางทีนี่อาจเป็นราคาที่เขาจ่ายไป เขาสามารถอยู่ได้เฉพาะในร้านหนังสือนี้เท่านั้น สิ่งมีชีวิตโบราณที่ไม่รู้จักมีลักษณะของมนุษย์ และหัวใจของสิ่งมีชีวิตที่มีอายุยืนยาว มีพลังอันน่าสะพรึงกลัว และยังใช้ชีวิตเพียงลำพัง หลบซ่อนอยู่ในชีวิตคนธรรมดา และความคิดถึงของเขาอาจเป็นไปได้ว่าเขาเคยรู้จักกับใครบางคนจากตระกูลไอริส มานาย้อนกลับมา ออร่าแบบนี้ นั่นคือออร่าของแม่มดดั้งเดิม เลดี้ซิลเวอร์ วิญญาณแห่งตระกูลไอริส โลกแห่งความฝัน เธออยู่ที่นี่แล้ว ออร่าของเลดี้ซิลเวอร์ มันไม่ผิด ใครบางคนจากตระกูลไอริส จะไม่มีวันพลาดการสั่นของวิญญาณนี้ เธออยู่บนชั้นสองของร้านหนังสือ ฉันสัมผัสได้ถึงโลกแห่งความฝันของแม่มดดั้งเดิม ในห้องนอน นั่นหมายความว่าแม่มดผู้ทรงพลังแห่งหิมะ เลดี้ซิลเวอร์ ลงมาที่นี่พร้อมกับโลกแห่งความฝันของเธอ และอวยพรให้กับใครบางคน เห็นได้ชัดว่าคนเดียวที่สามารถได้รับพรคือเจ้าของร้านหนังสือที่ดูแล้วยังเด็กมาก อย่าบอกนะว่าเขาคือคนที่กล่าวถึงคำทำนาย บุคคลที่เป็นที่ชื่นชอบของดวงดาว นี่เป็นโชคชะตาที่เตรียมไว้โดยเลดี้ซิลเวอร์ เธอพาฉันมาหาคนที่โปรดปรานคนนี้ นี่หมายความว่าเธอยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะต่อสัญญาใหม่กับครอบครัวเอลิสหรอ ถ้าฉันสามารถเซ็นสัญญาใหม่ได้ มันจะนำความสุขมาสู่ทุกคนในครอบครัว ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันอาจจะกลายเป็นคนบาปคนหนึ่งของครอบครัวเรา ฉันจะต้องระวังอย่างมาก ฉันชื่อดอริส ฉันได้ยินเกี่ยวกับร้านหนังสือนี้จากคุณจี้จือสุ เธอบอกฉันว่าเธอได้รับความช่วยเหลือจากที่นี่ และคุณช่วยเธอแก้ปัญหาของเธอ และเธอยังบอกอีกว่าคุณเป็นเหมือนพระเจ้า ฮะ พระเจ้า ฉันไม่รู้ว่าเธอจะยกย่องฉันอย่างมาก ฉันเดาว่าการเป็นคุณในสถานการณ์แบบนั้นทำให้เธอประทับใจมาก เหมือนที่คุณเห็นในละคร แต่เธอประทับใจมากที่ฉันช่วยให้เห็นธาตุแท้ของไอ้เวรนั้นได้ มันค่อนข้างน่าอายนิดหน่อยนะ ที่บอกว่านับถือฉันแบบนี้ไม่ดีเลย ฉันต้องบอกเธอถึงความสำคัญของความคิดส่วนตัวของเธอ การพึ่งพาคนอื่นมากเกินไป ไม่ใช่สิ่งที่ดี ฉันไม่ได้น่าประทับใจเหมือนพระเจ้าหรอก เธอไม่ได้พูดเกินจริงไปหน่อยนะ ฉันแค่เป็นเจ้าของร้านหนังสือธรรมดา เธออาจจะพึ่งพาฉันมากเกินไปน่ะ คุณถ่อมตัวเกินไปแล้ว ดูเหมือนการรอบรู้และอำนาจทุกอย่างมาจากการที่เขาปกป้องเธอ นั่นเป็นเหตุผลที่เธอมองว่าเขาเป็นพระเจ้า เธอบอกว่าเธอชื่นชมคุณมาก หลังจากที่รู้ว่าฉันและครอบครัวมีปัญหา เธอขอให้ฉันมาที่นี่ และดูว่าคุณสามารถช่วยฉันได้ไหม แต่เนื่องจากเขาเป็นที่ชื่นชอบของ Lady Silver มันสำคัญด้วยหรอ ถ้าเธอบอกว่าเขาเป็นเหมือนพระเจ้า ครอบครัวของคุณ เข้าใจแล้ว ในฐานะลูกสาวคนเดียวของผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรของโล การรู้จักตระกูลขุนนางโบราณสองสามตระกูลนั้นไม่น่าแปลกใจเลยในโนคิน นอกเหนือจากประชาชนทั่วไป ปกติจะอยู่ทางเมืองตอนบน และส่วนล่างเป็นของผู้ติดเชื้อ มีย่านใจกลางของมหาเศรษฐีและผู้มีอำนาจ โดยพื้นฐานแล้ว ตระกูลขุนนางโบราณทั้งหมดจะอาศัยอยู่ที่นั่น ลูกค้าท่านนี้เป็นขุนนาง ไม่น่าแปลกใจที่เธอมีเงินที่จะแต่งตัวคอสเพลย์คุณภาพสูงเช่นนี้ กล่าวโดยพื้นฐานแล้ว ลูกค้าที่มาใหม่ทั้งหมดได้รับการแนะนำโดยลูกค้าเก่านั่นเอง ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ที่ฉันสร้างไว้กับพวกเขามาโดยตลอดจะได้ผลในที่สุด มันเป็นสิ่งที่ดี ถ้าฉันบอกพวกเขาอีกครั้ง ธุรกิจของฉันจะเจริญรุ่งเรือง ฉันคิดว่าฉันเข้าใจประเด็นแล้ว ดังนั้นปัญหาคืออะไร เนื่องจาก Lady Silver ให้สัญลักษณ์นี้แก่ฉัน และโลกแห่งความฝันก็ลงมาที่นี่ ฉันควรปล่อยให้การตัดสินใจของบุคคลที่โปรดปรานนี้ ฉันต้องทำให้เขาพอใจให้ได้ ฉันมาจากตระกูลโบราณ ตระกูลของฉันมีความรุ่งโรจน์ที่เป็นของไอริสมาหลายชั่วอายุคน แต่หลังจากที่สูญเสียความศรัทธาของเราไป เราก็ตกต่ำลง และกลายเป็นคนเร่ร่อนที่ไร้ความฝัน เราต้องการเปลี่ยนอดีตของครอบครัวเรา และให้ไอริสเบ่งบานได้อีกครั้ง ฉันหวังว่าฉันจะได้รับความช่วยเหลือจากคุณ เปลี่ยนอดีตของครอบครัว นี่ฟังดูเหมือนมันเกี่ยวข้องกับอาชีพเก่าของฉัน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะมีโอกาสได้ค้นคว้าประเพณีพื้นบ้านใหม่ๆในโลกนี้ ประเพณีพื้นบ้าน หมายความกว้างๆว่าประเพณีที่เป็นที่ยอมรับมากขึ้นของชาติพันธุ์ หรือกลุ่มสังคมที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งรวมถึงศิลปะ ความลึกลับ ครอบครัว หนังสือประวัติศาสตร์ ปฏิทิน และอื่นๆ ส่วนตราประจำตระกูลนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่สืบทอดมาจากเหล่าขุนนาง ครอบครัวของเธอคงประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ซึ่งทำให้พวกเขาค่อยๆสูญเสียการศรัทธา พวกเขาไม่เข้าใจความหมายของสัญลักษณ์ประจำตระกูล ทำให้พวกเขาเสียตำแหน่งของพวกเขาในหมู่ขุนนาง ดังนั้นเธอจึงพูดว่าเธอต้องการให้ฉันค้นหาประวัติครอบครัวของเธอ รวบรวมความหมายของสัญลักษณ์ครอบครัวของเธอ และทำให้พวกเขากลับมายืนได้อีกครั้ง มันต้องการคนที่น่าเชื่อถือและเป็นมืออาชีพ มิฉะนั้นครอบครัวของเธอจะสูญเสียความน่าเชื่อถือทั้งหมด ถ้าหากมีอะไรผิดพลาด แต่มันไม่ง่าย เหมือนการให้คำแนะนำสำหรับชีวิต มันจะทำให้คุณต้องจ่ายอย่างหนัก ผมเข้าใจปัญหาของคุณแล้ว มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแต่ว่า แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าคนใหม่กำลังจะมา สว่างมาก มันคือไฟหน้าหรือเปล่า เห็นได้ชัดว่ามันจงใจชี้มาที่ร้านหนังสือ รู้สึกเหมือนมันกำลังมุ่งมาที่ฉันเลย ถนนฝั่งตรงข้ามกับร้านหนังสือ ถ้าไม่จงใจทำ ไฟหน้าคงไม่ส่องมาถึงที่นี่ ทำสิ่งที่หยาบคายในสภาพอากาศแบบนี้ พวกเขาไม่ได้เป็นมิตรแน่นอน เป็นไปได้ว่าตัวตนที่ไม่มีเอกสารของฉันจะถูกเปิดเผยแล้ว คนที่อยู่ข้างในจงฟัง คุณทำลายดินแดนของโนคินโดยการเข้ามาอย่างผิดกฎหมายและปลอมแปลงตัวตนของคุณ ตอนนี้คุณถูกจับได้แล้ว ไม่ ไม่ ไม่นะ ฉันไม่ได้เลวขนาดนั้นนะ นี่มันไร้สาระมาก ไม่ว่าคุณจะมองยังไง มันไม่มีประโยชน์ที่จะไตร่ตรอง นอกจากนี้แสงไฟมันจ้าซะเหลือเกิน ฉันควรจะออกไปข้างนอกและดูว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันสามารถใช้โอกาสนี้ได้เหมือนกัน เพื่อทดสอบว่าสถานการณ์แบบไหนที่จะทำให้อิงกี้ปรากฏตัวออกมา ฉันไม่คิดว่าจะมีคนโง่ได้ขนาดนี้ กรุณารอที่นี่ ฉันจะจัดการกับพวกนี้ทันที และเราค่อยมาคุยกันทีหลัง ฮะ ผู้หญิงคนนี้ดูจะรำคาญมากกว่าฉันซะอีก ฉันคิดว่ามันสมเหตุสมผลแล้ว ในฐานะลูกค้าที่ขอความช่วยเหลือจากฉัน ฉันถูกขัดจังหวะในตอนที่ฉันกำลังตอบตกลง มันเหมือนกับมีคนมาลัดคิว ฉันเข้าใจความโกรธนั้นได้ และดูจากน้ำเสียงของเธอ คนที่อยู่ข้างนอกไม่ได้มาอย่างสันติ เธอยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ เธอน่าจะเห็นได้มากกว่าฉัน ท้ายที่สุด เธอเป็นขุนนาง ตัวสร้างปัญหาพวกนี้น่าจะคุ้นเคยกับเธอพอสมควร พวกแกกล้าดียังไง ถึงมาโจมตีสถานที่แห่งนี้หวัดดีนัก ดูเหมือนว่าฉันจะพูดถูกนะ คนที่อยู่ข้างนอกกำลังรอฉันอยู่ และน้ำเสียงของเธอแสดงให้เห็นว่าคนที่หยาบคายเหล่านั้นที่ส่องไฟมาข้างในไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรสำหรับเธอ แต่ในฐานะเจ้าของร้าน ฉันไม่ควรผลักดันปัญหาของฉันให้กับลูกค้า คุณแน่ใจหรอว่าคุณสามารถจัดการกับมันได้ ให้ฉันจัดการเองดีกว่านะ ด้วยการโน้มน้าวใจของฉัน ฉันสามารถเลื่อนมันออกไปได้สักพัก จากนั้นฉันสามารถติดต่อกับลูกค้าก่อนหน้านี้เพื่อแก้ไขปัญหานี้ได้ไม่จำเป็น พวกเขาแค่มีจำนวนมากกว่าฉัน ปัญหาเล็กน้อยคือผู้นำของพวกเขา แม้แต่ตัวตนของฉันจะถูกเปิดเผย มันไม่สำคัญเลย เพราะคุณยอมรับคำขอของฉันแล้ว ไม่ต้องกังวลจากนี้ไป พวกเขาจะไม่มีวันได้แตะต้องตัวคุณ ฉันได้รับการยอมรับจากคุณ เป็นเกียรติของฉันที่จะจัดการปัญหานี้ เออ นี่มัน เธอพูดเหมือนฉันจะดูถูกทั้งครอบครัวของเธอ ถ้าฉันปฏิเสธความช่วยเหลือจากเธอ ฮ่า ฉันไม่สามารถปล่อยให้เธอคิดว่าฉันประเมินเธอต่ำไป ผมเข้าใจแล้ว ถ้ามันเป็นแบบนี้ก็ระวังตัวด้วยนะ เข้าใจแล้ว กรุณารอสักครู่ ฉันเข้าใจดีว่าเขาหมายถึงอะไร วิกฤตครั้งนี้คือบททดสอบและเงื่อนไขของเขาสำหรับฉัน เขาพูดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ หมายความว่าเขาสัญญาว่าเขาจะคุยกับเลดี้ซิลเวอร์ในฐานะคนโปรดของเธอ แต่แล้วเขาก็พูดว่ามีลูกค้าใหม่มาที่นี่และเป็นศัตรู ความหมายของการเปลี่ยนแปลงของเหตุการณ์ที่ชัดเจน เขาต้องการให้ฉันจัดการกับพวกเขาเพื่อพิสูจน์ความมุ่งมั่นของครอบครัวไอริส ถ้าฉันพูดถูก ที่มาของแสงระยิบระยับนี้ไม่ได้มาจากภายนอกร้านในระยะใกล้ๆแน่ ระยะความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ระดับความสูงเหนือเมฆ เลดี้เมอร์ฟี่ หอเครื่องมือลับได้รับการแจ้งเตือนแล้ว และพวกเขากำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ เรากำลังสกัดกั้นพวกเขา แต่เราไม่มีกำลังคนเพียงพอ เราอาจถ่วงเวลาได้ประมาณ สิบ นาทีหรือมากกว่านั้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว รังสีแห่งความตาย โนวา เดด เล ไม่จำเป็นต้องหยุดพวกเขาอีกแล้ว เตรียมพิธี teleport ครับ ท่านหญิง โนวา เดด เล อยู่ใกล้กับรังสีแห่งความตาย มากขนาดนี้ แม้แต่ไว้ในช่วง prime ของเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัส ฉันไม่สนว่าแกจะเป็นเจ้าของร้านหนังสือแบบไหน นี่คือคำเตือนของฉัน ใครก็ตามที่ขวางทางฉัน เมอร์ฟี่ในโนคิน นี่คือสิ่งที่แกจะได้รับ ช่างยุ่งยากอะไรแบบนี้ นักเวททมิฬล้วนเป็นกลุ่มคนบ้า และอันธพาลที่บ้าคลั่งอย่างแท้จริง คาถาทำลายล้าง คาถาไฟ รังสีแห่งความตาย เป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆ หากร่ายเวทในระยะสั้นๆแค่นี้ พื้นที่ทั้งหมดจะถูกทำลายล้างลง แต่เมื่อเห็นว่าเจ้าของร้านหนังสือใจเย็นได้ บางทีคาถาทำลายล้างนี้อาจไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา เขาอาจจะใช้เหตุการณ์นี้เพื่อทดสอบความมั่นใจของฉัน ฉันจะผ่านการทดสอบนี้อย่างแน่นอน เพื่อให้ไอริสเบ่งบานได้อีกครั้ง